เฮ้ยพี่พี่กลัวทำไมเด็กตัวแค่นี้
พี่กลัวทำไมเด็กตัวแค่นี้
เออมึงไม่รู้แล้ว
มึงไม่รู้แล้ว
นี่ลูกผอ อ้าว พ่อจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมสักเต็มตัวเลยพี่ เห็นสักเต็มตัวเลยผอเขาไม่ว่าเหรอ ไอ้จำไว้ดีนะไม่ว่าว่าอะไรล่ะผอสักเต็มหลัง เฮ้ย อย่างนี้เมียเขาไม่ว่าพ่อกับลูกเขาเหรอเนี่ย
เมียเขาไม่ว่า
ว่าป้าอะไรล่ะเมียเขาสักทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
เห็นตาแค่ตาปิ๊บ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 
เออเนี่ยทุกวันนี้ผอจะเลิกกับเมียอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
แทงไม่เข้า
เมียนะฟังเลยนะ ไม่เอาเลย
แล้วพี่เลย พี่ไล่เลยคนเดียวเลยกล้องเข้าเลย พี่ใหญ่มา
มาเดินมาเดินมาเล่นนี่อะไรใกล้ๆมีปัญหาหลุยมีปัญหาหลุยไม่มีก็พี่อยากตายเหรอเปล่าเปล่าครับพี่ อ่าเป็นลูกพี่อ่ะอย่าซ่า ครับครับพี่ครับครับแล้วก็เดินใช่ไหม เฮ้นี่ต้องบอกเขาเนี่ยไหนว่าพี่ใหญ่
เฮ้ยไหนว่าพี่ใหญ่
ไหนพูดนะพูดพูดนะพูดพี่ใหญ่ก่อน
ไหนว่าพี่ใหญ่
พอบอกไหนว่าพี่ใหญ่ปุ๊บ
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ แล้วก็ถึงแหวกให้เขาออกมา
ไหนว่าพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ นั่งลงเลย
อ่ะหยุดหยุดแป๊บหน่อย
เดินมา
อ่ะให้เขาแหวกก่อนให้แหวกนิ่งๆแล้วค่อย
เดินมาหล่อๆเลย
เดินมา
แหวกแหวกแหวกดีๆเนี่ยยืนบังกล้องกันหมดเลยให้ให้ม้าเขามายืนเลย
ไม่ไม่ไม่พี่อันนี้นี่ว่าเดี๋ยวเขามากล้องหน้าอีกกล้องหนึ่ง
ไม่ไม่ตอนนี้มันจะบังหมดเลยเนี่ย
ไม่เขาให้บังให้บังเพราะว่าเขาต้องให้กันไว้แต่เดี๋ยวไอ้กล้องหน้าเขามาถ่ายแค่นี้เองไม่มีพวกพี่แล้วเขาจะมาถ่ายตรงนี้
ไม่ไม่จะรู้แล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณนั่งเนี่ยเนี่ยกล้องบังไอ้พวกที่ยืนบังหมดเลยนะเล่นไงอ่ะ เนี่ยเดินมาอ่ะเดินมาอันนี้มันยืนไม่ได้
อันนี้ได้ไหมหน้าหน้านี้ได้ไหมพี่ผ่านรอบได้ไหม
เลยโอ้โห
ได้ไหม
เอาอะไรเข้ามากล้องไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่วางเลย
หมายว่าก็ mark mark ไอ้พวกนี้ยืนแค่นี้เองออกข้าง
ไม่ไม่พี่เดี๋ยวพี่ mark พี่ไว้ก่อนเดี๋ยวกล้องเขาจะ mark ที่หลังเอาค่อยพี่นั่งนั่งบล็อกไว้ก่อนเนี่ยเพื่อเดี๋ยวกล้องมาบล็อกที่หลังที่หลังพี่ถูกไหม
เขาสั่งอ่ะเฮ้ยนั่งลงดิ
พี่นั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาบล็อกกล้องมันจะมันจะปัดไปนั่งปุ๊บ
เข้ามาอ่ะเข้ามาดิ
แต่พวกเองนั่งก่อนแล้วนะนั่งก่อนอยู่แล้วนะไม่ได้ยืนนะ
เอาเอานั่งอ่ะ
อ่ะพูดเลย
อ่ะเล่นเลย
เนี่ยมีปัญหาอะไรลุย
ออกได้ด้วยออกนู่นไปออกหลบกล้องไปเลยหลบกล้องไปเลย
จะเล่น
มาเดินมาแล้วไง
เขาดันมิด
ไปไปเว้ย
ไป
พี่ใหญ่มาแล้ว
เฮ้ย
นี่มึงหลอกกูเหรอไหนว่าพี่ใหญ่
เฮ้ยพี่ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
หาร้อยหลุย
ไม่มีปัญหาครับพี่
อย่าซ่านะ
ไม่ได้ทราบครับพี่
ถ้ามึงอยากจะคุมเนี้ยอย่าซ่าเข้าใจไหม
โอ้โหพี่พี่เขาน่ากลัวยังในปากเลยอะเออขอโทษครับพี่ครับขอโทษครับ
เราไป
เฮ้ยระวังนะครับพี่เขาให้เดินครับพี่ครับ
เหาะได้ด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่เขามาเชื่อมจิตแล้วหรือเปล่า
เชื่อมจิตอะไรมึงมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงรู้นะใคร
ใครอ่ะ
นั่นพี่ใหญ่
ใหญ่ไหนอ่ะ
มึงรู้ไหมเขาเป็นใคร
ใครพี่
นั่นลูกผอ
โอ้
วิสักเต็มตัวเลยยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย
แล้วผอเขาไม่ว่าเหรอ
เรื่องอะไร
เอาสักเต็มตัวเลยอ่ะ
โถ่เอ้ยจะไปว่าได้ยังไงวะผอน่ะสักตั้งแต่ขายันคอ
โอ้โห
สักทั้งตัว
เหรอ
เออ
เอ้าแล้วเมียผอเขาไม่ว่าเหรอ
จะว่าได้ยังไงเมียผอสักตั้งแต่นี่นะตั้งแต่ข้อเท้านี่มิดหัวเลย
โอ้โห
หน้าเนี่ยไม่มีอะไรเหลือเห็นแต่ตาปิ๊บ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 
มาเป็นสไปเดอร์แมนเลย
เออ